มากำกับปั้นให้เบิ่งจังซี้สองข้าง
อืม โอ
เออ
้
มันบ่คิดว่ามันสิเป็น00
โอ
เออ
้
สวัสดี FC ทุกท่านทุกคนครับผมยินดีต้อนรับ FC ทุกท่านเข้าสู่ทีมงานของพอสวัยพารวยผู้เฒ่าพารวยครับ ตามแนวทางพ่อเพ็งครับ FC ครับผม ไปฟังพ่อเพ็ง เลข เด็ดเลขดังนะครับ FC กับผมก่อนที่เข้าไปชมคลิปของพ่อเพ็ง FC ก็ให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมครับ ทางช่องเป็นสื่อกลางเสนอไว้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นครับ FC ครับผม มักกะจัดขัดกับผ่านเนาะครับเนาะคันมักคันชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยครับเด้อ FC ครับผม กดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้สำหรับ FC ใหม่ที่เข้ามาครับ ไปฟังแนวทางจากพ่อเพ็งครับ FC ครับ
สิว่า00นำก็ยัง
เออ
อ่า
บ่กันไว้อยู่
209มันบ่พอ
เออ
โอ้ย
สามตัวกับ209เนาะ
อืม
แต่ว่าเน้นหลายก็แม่นเน้น0990นี่ล่ะ
อืม
เออ
เอาครับผมสวัสดีครับผมสวัสดีพ่อเพ็งครับ
สวัสดีพ่อเพ็งครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีสวัสดี
ครับผม เอาพี่น้องเนาะ
ครับ
มาตาม
แนวทางนะฮะ
ตามแนวทางนำพ่อเพ็งอีก
อ่า
เลขพ่อเพ็งนี่ว่าแม่นอยู่เนี่ย
อ่าเนาะเรียกหน่อยๆครูเนาะ
เออเรียกว่าอะไร
อ่า
แต่ว่ามันบ่ได้ลาดไว้คันมันลาดไว้ก็สิต่ำอยู่เนาะ
โอ
เออ้
คันมันลาดไว้
อื
แต่ว่างวดนี้คันมันให้ก็สิลาดไว้อยู่ดอก
ม
โอ้ครับผม
ก็กันไว้จักหน่อยแม่นบ่
กันไว้จักหน่อยให้มัน
อ่าอ่า
เป็นเลขจัก3คู่ซะ
เออ
อ่า
มันจังสิ ได้3คู่4คู่นี่แหละ
อื ม
อันนี้มันให้ ต่ำๆกันโพด
อ่าอ่า คือหาวหานโพดเนาะ
เออ
อืม
จังว่าโอ้ว่าซั่นดอก
<laughs> เออยิ่งเม็ดเดียวคักโพดเตี้ย
เออ
อ่าโอ้พี่น้องเอ้ย
จังว่า เป็นจังได๋ซั่นเด้
อืม
โอ้พ่อเพ็งก็เบิดไปบ่น้อยคือกัน
เต้
โอ้
โอ้ เอางวดนี้คือได้ยินข่าวว่าฝันดีพ่อหรือว่าจังไดงวดวันที่16 เฮานี่
เบิดไป งวดนี้ก็ฝันอยู่เมื่อคืนนี้ก็ฝัน
ที่เอาวัดพระดิ
คืนนี้ก็ได้
วัดพระดิสิหน่อยดิ
นั่นล่ะจังว่ามันสิเป็นจังไดแต่ที่ฝันว่ากับอ้ายใส่เกิบกันคนละกิ่ง
เออ ว้าย
อ้าวว่าซั่นดอกมันใส่ได้จังได๋เกิบคนละกิ่งว่าซั่นดอกก็เอามาให้กูตัวใส่ซั่นเอามาก็มันเอามากิ่งเดียวว่ะ
อ่า
อ้ายก็ใส่กิ่งนึงเจ้าของก็ใส่กิ่ง
โอ
โอ้้
ว่าซั่นดอก ก็มันหูเมียโลดบาดบ่ไปหน้ามาหลังนี่ก็ฝันส่ำนั่นล่ะ
เอาหน่อยๆน่ะ
เออ
ได้รองเท้าคนละข้าง
เออ วันนี้ก็เลยคิดว่าบ้าเด็กนี่มันสิมา71ซะติว่าซั่นดอก
หือ
โอ้
คิดว่า
อืม
เอาจังว่าจังไดก็
7117คิดไปจั่งซั่นล่ะเพราะว่าเกิบมันต้องเป็น7ว่าซั่นดอก
อืม
เอา
คิดว่าเนี่ย
โอ
เฮ้
้ บ่มันสิเลขที่อยู่นำเจ้าตัวหนึ่งอยู่นำอ้ายเจ้าตัวหนึ่งบ่
จัก แต่ว่าเกือบจริงหนึ่งมันก็เป็นหนึ่งแหละ
อันหนึงกี่แล้วเตี้ย
เออ
ปัญหาก็บ่หนาเนาะ
เออ
โอ
เกือบจริงหนึ่ง
้
อืม
เอาทางไปทางมันว่าซั่น
บาดนี้ นี่ล่ะ
<laughs>
<laughs> เออ
บ่ได้คู่เลยเป็นบ่
บ่
บ่ให้อยู่นำคนละข้างคนละข้างเท่านั้นเลย
คนละข้าง
ผู้หนึงอยู่ข้างซ้ายผู้หนึงอยู่ข้างขวาบ่เขา
ก็
ประเภทนี้อยู่ข้างขวาข้างซ้าย
แม่น อยู่ข้างทางนี้ล่ะ
ข้างนี้ก็เป็นข้างขวา
ข้างแม่นแม่นข้างทางขวานี่ล่ะ
อ่า ก็ถือว่าเป็นหลักหน่วยล่ะเอา
แม่น
อืม
เอาที่ว่าถอดให้กันน่ะ
เออ
ผู้ใดถอดมา
อ้าย
ถอดมาให้พ่อเพ่ง
อ้ายนี่ถอดมาให้
นั่น
เออ
ก็เลยว่าอ้าวว่าซั่นเนาะ มันการ สิมาใส่เกือบกิ่งเดียวจังได้ว่าซั่น
เออ
ไม่ ก็ใส่ผู้ละกิ่งตัวแต่มันมีสองกิ่งแหมเกือบก็ใส่ผู้
เออ เออ
เออ
ละกิ่งตัวว่าซั่น
เออ
เออ
มีสองกิ่งว่าซั่นก็ต้องเอาผู้ละกิ่งว่าซั่น
อ่า
อืมบ่เป็นเลขพี่เลขน้องติ
เนาะ
จังว่า
เออ
เรียกพี่น้องบอกแล้ว
เออเลขพี่เลขน้องนี่
จังว่าแต่งวดที่แล้วน่ะก็ คิดอยู่ดิคิดอยู่งวดที่แล้วน่ะก็ว่าอยู่อ้าวว่าซั่น
อืม
เลขนี่มันสิบ่มา00นำบ่ก็คิดอยู่ดิ
โอ
อื
้
งวดที่แล้วก็ได้เพราะว่า
อืม
ม
มันมา09แล้วเนาะ
เออ
อ่า
คิดว่ามันสิมา00บ่ว่าซั่น
อืม
ก็ได้บ่ได้ให้ FC ไปดอก
ครับผม
เออ
แต่นี่ก็บ่ได้ซื้อเพราะว่าซื้อตัวเดียวคือซื้อ09
อืม
อ่า
เออ
90เท่านั้น
เออ
ส่วนตัวเต้
อืม
บ่ซื้อตัวใด
อืม
บ่เพ่งก็ได้
เออ
จังว่าอั่น ผู้เพิ่นใบ้เพิ่นก็ใบ้ให้อยู่ดอก
ว่าผู้เพิ่นแปล
ผู้เพิ่นแปลน่ะผู้อยู่เรือนนี่ล่ะ
อ่า
อืม
เพิ่นมากำกับปั้นให้เบิ่งจังซี้สองข้าง
อืม โอ
เออ้
มันบ่คิดว่ามันสิเป็น00
โอ
เออ
้
ก็เลยว้าวซั่นกำมันสิบ่เป็นเก้าพอ
<laughs>
ว่าน่ะ
เออ
เข้าทางคือเก่าเต้
มันคือเข้าทางอยู่
เออ
<laughs>
ว่าซั่นดอกสิมันเป็น9009นี่บ่ซั่นดอก
เออ เออ
โอ้ยว่าซั่นดอกบาดห่าออกมาแล้วอื้อว่า น่าสิว่า00ซะก็บ่ว่าเนาะว่าซั่น
อืม
สองอันแท้ๆให้เห็นแท้ๆว่าติ
แม่นเพิ่นก็บ่แปลให้เดะเพิ่นก็เฮ็ดให้เบิ่งจังซี่แล้วก็แล้ว
อืม
อื
เออ
ม
เพิ่นก็บ่แปล
กรรมกับเก่าอยู่เนาะเอ้าแม่นบ่
เออ
กรรมก็เก้า
เพิ่นเฮาตีว่ากรรมกับเก่าหั่นแหล้ว
ครับ อ่าเอาแปลเนาะ
อืม
โอ
จัง้ว่าอั่นพ่อเพ็งก็เฮ็ดแล้วล่ะเลขก็ได้เลขสูตร
โอ้เลขสูตร
เฮ็ดแล้ว
ครับ
โอ้
แต่ว่ามันสิเข้าหรือบ่เข้าก็ยังบ่รู้จักเนาะ
เออ
อ่าให้เป็นแนวทางเนาะ
แนวทาง แต่ว่าถ้ามันเป่ามันก็
อืม
อืม
สิอยู่บ่
มันสิมาเป่าอีกอยู่บ่งวดนี้
นั่นดอก ก็บ่แน่เพราะว่า
เออ
คันมันเป่ามันเคยเป่าเรียงกันเดะ
โอ้
โอ้แปลว่าสูตรนี้ก็ต้องมีเป่าตัวนี้
เลขคันมันเคยเป่า แม่นคันมันเป่ามันเป่าเรียงกัน
เออ
โอ
คัน้มันบ่เป่ามันก็สิบ่เป่า
เออ
คือจั่งบางหนึ่งก็คิดว่ามันสิบ่เป่ามันยังเป่าล่ะ
เออแม่นอืม
ครับผม
แล้วมันเป่า77ล่ะทางหน้า
โอ
โอ้
แล้วมันยังมาเป่า00ทางหลังอีกล่ะ
้
เออ
อ่า
เนี่ย มองมันน่ะ
ว่างั้นว่าติ
มันนั่น
เออ
บางทีมันอาจจะไปเป่าฮอด3งวดก็ได้
เออแม่นอีหลีเนาะ
อาจจะไปอยู่หน้าหรืออยู่หลังก็ได้
สลับกันเต้
แม่น ก็คิดว่ามันสิมาซั่นบ่ซั่นนี่
อืม
อืม
แต่ว่าพอเพ่งก็เฮ็ดแล้วล่ะเขียน
ตัว ตัวฝันของพ่อเพ่งนี่พ่อเพ่งตีเป็นตัวใดก่อน
ตัวฝันนี่ก็คิดว่าสิเป็น7117นี่
อ่าส่วนตัวนี่ติ
ตามฝันส่วนโตเด้นี่
อืม
อืม
7117
อืม
แต่ว่าพอเพ่งก็เฮ็ดไว้แล้วล่ะเลขก็ได้
อ่า
อืม นี่เป็นสูตรบัดนี้
เฮ็ดแล้วคำนวณออกมาแล้ว
เออ
อ่า
บางหนึ่งอันคำนวณแล้วแต่ว่า51อันหันบ่ให้บ่ได้ลงให้
อืม
เพราะว่ายังบ่มั่นใจว่ามันสิมาบ่มามันเป็นเลขตัวเก่าเนาะ
เออ
มันก็ข้ามแค่งวดเดียวนึงเนาะ
อืม
เออแม่น
เลข51ก็เลยว่าซั่น
เอา เอาบัดนี้มีตัวใดบัดพ่อเพ่ง
อันนี้
บนล่างบ่
แม่นบนต่างหากล่างต่างหาก
เออบนต่างหาก
ล่างนี่ พอเพ่งเฮ็ดได้62เด้อกับ
ครับ
73กับ71
62
กับเลขฝันนี่ล่ะ
73
แม่น71อันนี้ล่าง พอเพ่งเฮ็ดได้
71
แต่ว่าก็
ตรงกับเลขฝันพอดี
ก็ตกเลขฝันพอดีก็ลองๆเบิ่ง
อืม
อื
ก็เสียมันมาคือจังอัน51
ม
เออ
คันมันเข้าก็ ดีเท่านั้นล่ะเนาะ
เอาไว้เห็นเบิดเนาะ เอาบนบัดนี้
แล้วบาดนี้บนนี่เลข2ตัวนี่สิมีอยู่4คู่
อืม
อืม
บัดนี้เพราะว่าพอเพียงที่เฮ็ดเราก็สิลัดไปพร้อม
ครับ
ครับผม
สิมีอยู่32 33 31 30
30
31
31
32 33
32 33
ถ้ามาเป่าเด้นี่
เอ่อ
ถ้าเลข3ตัวนี่สิมี5 3 1
531
5 3 2
532
5 3 3
533
แล้วก็530
อืม
ถ้าตัวเน้นของพ่อเพียงคือ531กับ533เด้อ
อืม530
ตัวเน้น คือ531กับ533
อืม
พ่อเพียงเน้น2ตัวก็คือ33กับ31
อืม
มันบ่ได้กันไว้งวดที่แล้วบัดนี้ต้องกันวันพร้อม มันจังสิบ่พลาด
ล่างละบัดนี้
คิดว่า ล่างนี่ พ่อเพียงให้62กับ73 71คือล่างเด้องวดนี้
เออเออ ล่างเฮาเน้นตัวไหน
ล่างนี่ เน้น71กับ62
71กับ62เน้นสองคู่
เน้น2คู่ ก็เทื่อมันเป็นคือจังหาหนึ่ง
เออ กันไว้เนาะ
ก็ กันไว้แต่ว่าหาหนึ่งนั่นก็เฮ็ดได้อยู่ดอกก็ได้ต่ำๆอยู่หัก ย่านว่ามันเลขตัวเก่า
เออ
พอเพียงก็เลยบ่ให้ไป
โอ้
ที่จริงเลขได้อยู่แล้ว
มีอยู่แม่นบ่ในสูตรน่ะ
เออ
อืม
อืม
มีสูตรเฮ็ดอยู่
ครับผม
ว่าโอ้เลขตัวเก่านี่มันคือจังสีมาจ่อกันแท้ว่าซั่นดอก
เออ
อย่างที่แรกก็ข้ามจัก2-3งวดมาใครอยู่ว่าซั่นดอก
อ่า
เออ
อันนี้มันข้ามกันงวดเดียวนึงก็มาแล้วเนาะ
เออแมน
อืม
พอเพียงก็เลย เฮ็ดแล้วก็มีแต่ฟังเบิ่งซื่อ
เออ
ครับผม อืม
นะครับ FC ครับ
นี่ล่ะอันแนวทางก็ได้
ครับแนวทางของพ่อเพ็งนะครับเด้อ
อืม
FC ครับผม
ให้เป็นแนวทาง เพราะว่าคันบ่มีแนวทางก็
อ่ะ
จักสิเฮาสิเล่นตัวใดเนาะ
แมนนะ
อันนี้ก็เฮ็ด
ต้องอาศัยแนวทาง
อาศัยแนวทางแด่ก็
ครับผม
สูตรเคยเฮ็ดมาแด่ก็เทื่อมัน เข้าให้เฮา ก็ถือว่าดีไป
ครับผม
นะ
เพราะเพ่งก็บ่มี
เลขฝันพ่อเพ็งนี่
หยังหลายดอก
ตรงกับเลขสูตร2ตัว
อืม
คือ71เนาะ
เออ
บัดนี้พ่อเพ็งก็เน้นเลขล่างคือ62กับ 71
เออ แม่น
ส่วนบนนี้พ่อเพ็งเน้นไปที่31กับ33
เออ
ครับผม แล้วก็3ตัว531กับ 533
เออ เออ
นะครับ FC ครับผม
ลองเบิ่งก็เทื่อมันเข้าคือจังงวดอัน2332
ครับ
ครับผม
เออ
คันมันเข้าก็ถือว่า เป็นโชคเฮา
ครับ โชคมานำด้วยเป็นเศรษฐีครับผม